เจ้านายเนี่ยเสนอวีซ่าทำงานให้ ก็เลยตัดสินใจที่จะรับข้อเสนอนั้น สวัสดีสวีดัส
สวัสดีค่ะ เปิ้ลนะคะ เรามาเจอกันต่อจากคลิปที่แล้วที่เปิ้ลทำไว้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเปิ้ลทำคลิปไว้อยู่แล้วนะ ที่ตอบคำถามแต่ยังไม่ได้ลง เพราะว่ามีคนถามเข้ามาเพิ่มอีก คราวนี้เปิ้ลก็เลยคิดว่าเปิ้ลเอาเจ้าตัวคือแฟนเปิ้ลที่เรียนเชฟเนี่ยมาคุยเองเลยดีกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเรามาคุยพร้อมกันสองคนก็จะได้ตอบเรื่องการจด relationship ได้เลยด้วยนะคะ ก็จะได้ตอบกันเคลียร์ไปเลยทีเดียว ก่อนอื่นเนี่ยต้องให้คุณเชฟแนะนำตัวเองก่อนนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมิงนะคะ ก็มาอยู่ที่ซิดนีย์ได้เกือบเก้าปีแล้วค่ะ
โอเค มิ้งทำงานอะไรตอนนี้
ตอนนี้มิงก็เป็นเชฟขนมอยู่ที่ซิดนีย์นะคะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุสามสิบสองปีแล้วค่ะ
แล้วมิ้งมาที่นี่ตอนอายุเท่าไหร่คะ
มิงมาที่นี่ตอนอายุยี่สิบสี่ ก่อนมานี่ก็จบคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะ ที่จุฬา
เราทำงานอะไรอ่ะ
ก็ทำงานจริงๆก็ทำงานเป็น fitness instructor เนี่ยค่ะ ก็คือเป็นทำงานในฟิตเนสที่โรงแรม
แล้วก็สอนเทควันโดด้วยใช่ไหม
สอนเทควันโดใช่ค่ะ
ตอนมามาด้วยวีซ่าอะไรคะ
ตอนมามิงก็เหมือนคนทั่วไปเลยค่ะ มาวีซ่านักเรียนก็ลงคอร์สภาษามาหกเดือน แล้วก็ลงคอร์ส business มาอีกสองปีก็จะได้วีซ่ารวมๆแล้วทั้งหมดประมาณสองปีเก้าเดือนค่ะ
แต่ตอนแรกเนี่ยมิ้งตั้งใจว่าจะมาแค่แค่วีซ่านั้นแล้วก็กลับ
ใช่แล้วก็กลับ
ก็คือตั้งใจมาเอาประสบการณ์
ประสบการณ์เฉย
แล้วทำไมถึงเปลี่ยนไปเรียนอย่างอื่น
ๆอ๋อก็เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นความทรมานส่วนตัว <laughs> ก็คือเราพอเราเรียนภาษาหกเดือนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไปลงเรียน business แล้วเรารู้สึกว่าแบบเราไม่ชอบอะเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบนั่งเรียนอยู่กับที่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเรียนไม่รู้เรื่องก็เลยตัดสินใจที่จะทิ้งเงินนั้นแล้วก็ไปลงเรียนทำขนม
แล้วมิ้งเรียนเชฟโรงเรียนอะไรคะ
เรียนเชฟอยู่ที่โรงเรียน Evolution Hospitality ค่ะ
เรียนกี่ปี
เรียนหลักสูตรหลักสูตรสองปีก็คือจะแบ่งเป็นสอง part อะค่ะปีแรกเนี่ยก็คือจะเรียนเกี่ยวกับขนมแล้วก็ปีที่สองเนี่ยเรียนเกี่ยวกับพวก Hospitality Management ค่ะอืม
แล้วตอนเรียนเนี่ยราคาค่าเรียนเท่าไหร่คะ
อืม ราคาค่าเรียนสองปีอยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันเหรียญ
ตอนนั้น
แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้ราคาก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึง
ตอนนั้นค่าเรียนถ้าคูณกับเงินไทยเนี่ยจะสามสิบสามบาท แต่ตอนนี้เงินลดอยู่เหมือนกันนะคะ
อืม อืม
แล้วมิ้งคิดว่าจริงๆแล้วจำเป็นต้องเรียนแบบโรงเรียนดีไปเลยไหม หรือแบบ
อื
จำเป็นต้องเรียนโรงเรียนเดียวกับมิ้งไหมคะ
ม
ถึงจะได้เป็นคนที่นี่
จริงๆก็ไม่จำเป็นนะจริงๆขึ้นอยู่กับแต่ละคนมากกว่าว่าเออเราตั้งใจมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวให้มิ้งเขาเล่าเส้นทางการมาออสเตรเลียจนถึงเรียนทำขนมจนถึงได้
อืม
พี อาร์ ก่อนนะคะ ว่าตั้งแต่แรกเขามายังไง
โอเคตอนแรกมามินก็มาทำงานร้านไทยเนี่ยค่ะเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วก็พอทำไปสักสามเดือนก็รู้สึกว่าเอออยากทำงานอะไรก็ได้ที่แบบเป็น skill พอมองเข้าไปในครัวรู้สึกเออชอบจังเลยชอบความวุ่นวายในครัวแล้วก็ชอบแบบว่าเออจริงมันก็ได้ความรู้ติดตัวไปด้วยเผื่อกลับไทยจะได้เอาไปใช้ทำอะไรได้พอหลังจากนั้นก็เริ่ม หางานที่เกี่ยวกับขนมพอไปได้งานร้านขนมปังก่อนก็เออทำไปสักพักก็เริ่มเปลี่ยนร้านไปเรื่อยๆเพื่อหาประสบการณ์เพิ่มอะค่ะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าตอนที่มิ้งเรียนเอ้ยตอนที่มิ้งทำร้านขนมปังเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้เรียน
ใช่ยังยังไม่ได้เริ่มเรียนตอนนั้นก็คือยังเรียน business อยู่แต่แบบแค่อยากเปลี่ยนงานใหม่เฉยๆเกี่ยวกับเกี่ยวกับพวกทำขนม
เพราะ เพราะการเปลี่ยนงานใหม่ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเปลี่ยนงานใหม่เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะเรียนทำขนมจริงจังอืม
อืมเสร็จแล้วไงต่อ
เสร็จปุ๊บก็พอทำไปสักพักทำไปประมาณปีหนึ่งก็ได้ มีโอกาสไปเจอร้านที่เจ้านายเนี่ยเสนอวีซ่าทำงานให้ก็เลยตัดสินใจที่จะรับข้อเสนอนั้น
วีซ่าทำงานก็คือสี่ห้าเจ็ดซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนเป็นเป็นอะไรไปแล้วเปิ้ลพวกเปิ้ลไม่รู้แต่ว่าตอนนั้นนะสี่ห้าเจ็ดก็คือถ้าเกิดเรา
ใช่ค่ะ อืม อืม
ถ้าเกิดมิ้งทำงานสี่ปี
อืม
มิ้งก็จะสามารถ
apply พี อาร์ ได้
ก็จะสามารถสมัครเป็นพลเมืองถาวรที่นี่ได้
อืม อืม
มิ้งก็เลยรับข้อเสนอนั้นนะคะเพราะว่าได้เงินเดือนด้วย
อืม
ได้เงินเกษียณด้วยไม่ต้องไปเรียนด้วยซึ่งมันมันเป็นโอกาสที่ดีเลยทีเดียวเนาะ
อืม อืม
แล้วหลังจากนั้น ทำงานที่นั่นไปสี่ปี
ใช่ค่ะก็ทำงานที่นั่นสี่ปีจริงๆแล้วตัววีซ่า working visa เนี่ยเขาจะให้วีซ่าเรามาทั้งหมดสี่ปี สี่ปีเนี่ยพอเราทำงานไปสองปีแรกเราสามารถยื่นเรื่อง apply permanent resident ได้ทันทีแต่การที่ apply เนี่ยมันก็จะมีเอกสารหลายๆอย่างที่เราจะต้องเตรียมอย่างเช่นเอกสาร เอ่อพวกสอบภาษาอังกฤษเอกสารตามที่เขา list มาให้อะมิงจำไม่ได้แล้วว่ามีอะไรบ้างแล้วก็พอเราสอบภาษาอังกฤษผ่านเราก็สามารถยื่นเพื่อที่จะ apply พี อาร์ ได้ค่ะ
แล้วพอหลังจากสี่ปี
อืม
พอเราพอมิ้งเริ่มสมัคร พี อาร์ เรียบร้อยแล้ว
อืม
พอสมัครผ่านก็ต้อง
ก็ต้องถือวีซ่าตัวนั้นอะ อย่างต่ำหนึ่งปีถึงจะสามารถ apply citizen ได้ค่ะ
ถึงจะสามารถสมัคร Citizen ได้นะคะก็คือ
ใช่
พี อาร์ กับ Citizen นี่มันต่างกันยังไงคะมิงกี้
จริงๆแล้ว พี อาร์ กับ Citizen เนี่ย มันแทบจะเหมือนกันเลยแต่แค่ พี อาร์ ไม่สามารถเลือกตั้งได้แล้วก็ไม่มีพาสปอร์ตของออสเตรเลียนั่นเอง
แล้วก็ต้องต่อ
ใช่แล้วก็ต้องต่อวีซ่าทุกๆสี่ปีคือวีซ่าคือจริงๆแล้ว
วีซ่าด้วย
permanent resident มันก็เหมือนกับเป็นพลเมืองถาวรของที่นี่เนี่ยแหละแต่แค่เราต้องต่อวีซ่าอยู่เรื่อยๆเสียเงินต่อวีซ่าแต่ตัว citizen เนี่ยก็คือเหมือนเป็นพลเมืองของที่นี่เต็มตัว
เป็นประชากรของที่นี่เต็มตัว
อืมเป็นชาวที่นี่เต็มตัวใช่ค่ะ
ได้พาสปอร์ตแล้วพาสปอร์ตของออสเตรเลียเนี่ยเป็นอะไรที่แบบผ่านไปประเทศอื่นๆได้โดยที่ไม่ต้องขอวีซ่า
อืม อืม
อย่างเช่นอเมริกานิวซีแลนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็อดไปก่อนนะถึงจะได้พาสปอร์ตก็ยังไปไหนไม่ได้
อืม อืม ใช่
หลังจากนั้น อยู่ปีหนึ่งเราก็สมัครเป็น Citizen
ค่ะ
เวลาสมัคร Citizen ต้องต้องต้องสอบด้วยนะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ Citizen ก็จริงๆเขาก็จะมีเขาจะมีตัวในเว็บไซต์เขาอะค่ะจะมี บอกว่าเขาจะออกข้อสอบประมาณไหนบ้างจะมีให้เราเข้าไปอ่านเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปสอบไปทำข้อสอบ
ไปทำข้อสอบ เยอะมากเลยเปิ้ลอ่านแบบ สองวันสามวันทั้งคืนเลย แต่ว่าออกข้อสอบแค่ยี่สิบข้อนะ
ค่ะใช่ข้อสอบก็จะมียี่สิบข้อแต่เราสามารถสอบได้สอบได้กี่ครั้งนะสามครั้ง
สามครั้ง
มีโอกาสสอบได้สามครั้ง
เป็นทำสองครั้ง
ต้องถูกอย่างต่ำเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าเขาจะมีเหมือนแบบมีกฎที่ว่าห้าข้อ
ห้ามผิด
ทำผิดก็คือเหมือนแบบเป็นเรื่องที่เราต้องรู้ถ้าเราเป็นประชากรเขานะคะอ่ะงั้นวนมาก่อนว่า
อืม
ตอนแรกเนี่ย อ่า มาวีซ่านักเรียนมิงกี้ใช้เงินเท่าไหร่
อืม วีซ่านักเรียนมิงใช้เงินประมาณเกือบสามแสนนะรวมค่าตั๋วรวมค่าทุกอย่าง รวมค่าตั๋วค่าเรียนภาษาหกเดือนแล้วก็รวมค่าเรียน business มาก่อนสามเดือน
ของเปิ้ลประมาณสามแสนสามนะคะ ของเปิ้ลเป็นตอนเปิ้ลมาเปิ้ลมา
อืม
มามาเรียนภาษาแล้วก็ตั้งใจมาเรียนต่อ ธุรกิจเหมือนกันแต่เป็นปริญญาตรีนะคะ ก็สามแสนสามแต่สุดท้ายก็มาเปลี่ยนที่นี่เหมือนกัน
อืม อืม
ก็คือมาเปลี่ยนเป็น beauty
อืม
laser ที่นี่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าคิดว่าได้ skill กลับบ้านเราน่าจะดีกว่า แต่ก็ไม่ได้กลับอยู่ที่นี่
<laughs>
อ่ะแล้วพอพอเริ่มเป็น สมัครเป็นวีซ่า working visa ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเหมือนกัน
ใช่ค่ะคือแต่ละ process ในการทำวีซ่าของที่เนี่ยเขาจะจ้างทนายกันเพราะว่าเรื่องเอกสารทนายก็จะรู้ดีกว่าเราอืม
แต่จริงๆมีคนทำเองนะแต่เราภาษาเราไม่ได้ขนาดนั้น
อืม
อาจจะ
อืม
ถ้าทำเองอาจจะ miss something นะ คืออาจจะแบบขาดเกิน
อืม
เราก็อาจจะมีปัญหา
อืม
เราก็เลยเลือกให้ทนายทำให้นะคะ
อืม
ซึ่งอันนี้มันขึ้นอยู่กับว่า เราตกลงกับนายจ้างยังไง คือค่าใช้จ่าย เฉพาะเกี่ยวกับการสมัคร
อืม
วีซ่านะคะ แต่ส่วนอื่นที่เป็นการทำงานหรือแบบอย่างอื่นนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับการทำงานทั้งหมดเนี่ย เจ้านายเขาต้องจ่ายให้เราเนาะ ไอสี่ห้าเจ็ดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทนายเหมือนกัน
อืม
ว่าเท่าไหร่นะคะ ก็ จำไม่ค่อยได้แล้วมีเท่าไหร่
ก็เสียประมาณหมื่นหมื่นหนึ่งถึงหมื่นสาม
อืม
ร้อยเหรียญเอ้ยหนึ่งหมื่นถึงหมื่นสามพันเหรียญอืม
อืมอืม อ่าเสร็จแล้วก็มาเป็น
พี อาร์
พี อาร์
ตอน apply พี อาร์ ก็เสียพอๆกันค่ะเสียประมาณหมื่นหนึ่งพันเหรียญแต่พอมีพี่เปิ้ลติดตามเข้ามาด้วยก็เสียเพิ่มอีกประมาณพันแปดร้อยเหรียญก็รวมแล้วประมาณหนึ่งหมื่นสามพันเหรียญนะคะ
แล้วก็
สอบ Citizen
สอบ Citizen
Citizen ก็เสียอีกประมาณสองร้อยแปดสิบเก้าเหรียญอืม
ก็คือจริงๆทุก process อะมันต้องเสียค่าสมัครนะคะ แต่ว่าเรามองแล้วว่ามันเป็น
อืม
มันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะว่า สิ่งที่เราได้จาก จากการที่เราเป็นพลเมืองที่นี่คือที่มันชอบมากๆคือการเรียน
อืม
เรียนอะไรก็ได้เรียนฟรีเกือบหมดนะ แต่ว่าบางอย่างอาจจะเสียถูกมากเฉยๆ
อืม
คือเขาจะมี skill หรือแบบเอ้ยเขาจะมีวิชาให้เราเรียน ไม่ว่าจะเป็น skill ที่เราอยากเรียนจะไปเรียนเย็บผ้าจะไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่เขามีให้หมดแล้วเขาข้อดีคือเขามีเป็นแบบ short course ให้เราไปลองเรียนก่อนด้วยนะคะเพื่อให้เรารู้ตัวเองว่าเราชอบไหมถ้าไม่ถ้าชอบก็ไปต่ออะไรเงี้ย อันนี้ที่ชอบมาก อันที่สองก็คือการการรักษาพยาบาล
Medicare อ่า
ก็ก็ถือว่าเป็นอะไรที่
สะดวก
สะดวกมาก
อืม
เพราะว่าอย่าง อย่างอย่างอย่างต้องตรวจอย่างเปิ้ลต้องตรวจตาทุกปี ก็ตรวจฟรี
อืม
นะคะ อย่างมิ้งเนี่ยเขา พบ
พบอะไร
พบก่อนนะคะ ก่อนที่ท้อง
อืม อืม
ก็เอ็กซเรย์
ฟรีอัลตราซาวด์ฟรี
ฟรี ฟรี ทุกอย่างฟรีหมด
เออ
แล้วก็ ตรวจร่างกายตรวจเลือดอย่างที่เราไปตรวจ
อืม
ที่บ้านเราอะนะคะก็ตรวจฟรี
อืม
นี่ตรวจทุกหกเดือน
อืม
<laughs> ตรวจเลือดขาดอะไรไม่ขาดอะไร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเนี้ยมันมันคุ้มค่ากับเรานะคะ
อืม
แล้วเราก็ เราก็ชอบที่นี่ด้วยเนาะ เพราะว่า อากาศดี
อืมการคมนาคมสะดวกอืม
นะคะ โอเคค่ะ
อ่า
ก็เฉพาะเรื่องเชฟอะไรเนี่ยก็หมดแล้วนะคะ แต่อย่างขอคั่นอีกอันหนึ่งก็คือคนที่ถามเราเกี่ยวกับเรื่อง same sex นะคะ หมายความว่าการแต่งงานแบบ same sex ที่นี่เนี่ย เขาอนุญาตหรือยัง เขาอนุญาตแล้วนะคะ คือตอนเปิ้ลกับมีเนี่ย ตอนนั้นยังกฎหมายยังไม่ออก แต่ว่ามีการจด
อืม
relationship
อืม
แล้วนะคะ relationship เนี่ยก็คล้ายๆการจดทะเบียนสมรสนะ ก็คือใช้ได้ตามกฎหมายเลยนะคะ เพียงแต่ว่าไม่ไม่ไม่มีการแต่งงานแบบ มีเขาเรียกว่ามีมีคนมามาบอกให้เรา I do อะไรอย่างเงี้ย แต่แต่ได้ตามกฎหมายเลย แต่ตอนนี้เราสามารถจัดงานแต่งงานได้แล้วนะคะ
อืม
อ่า แล้วก็คนที่ถามว่าเราควร ตามกันมาเลยไหม ตั้งแต่ที่ไทยจะได้ save สตางค์นะคะ
สำหรับมิงอะคิดว่าถ้ามองในแง่ของการที่อยากจะอยู่ที่นี่ต่างคนต่างเรียนดีกว่าเพราะเราไม่รู้ว่าในอนาคตอะใครอาจจะสามารถ
น้องมิ้งว่าไง
apply ได้ก่อนอืม
คือมันมันก็เขาเรียกว่าแชร์ความเสี่ยงนะคะแต่บางคนอาจจะคิดว่าจดทะเบียนแล้วมามามาวีซ่าเดียวกัน
ใช่ อืม
มันจ่ายคนเดียวก็จะ safe กว่ามันมันก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าถ้าพอมาที่นี่แล้วด้วยวีซ่าเดียวกันเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือถ้าคนติดตามมี skill มาอยู่แล้วภาษาอังกฤษดี เวลามาหางานที่นี่ก็จะได้เงินดีกว่า ก็คือได้ตำแหน่งที่ดีถูกไหมคะ
อืม
แต่ถ้าเกิดคนที่มาภาษาอังกฤษยังไม่ได้แถมไม่มี skill อะไรอีกเนี่ย เราก็จะหางานที่เงินเดือนสูงๆยาก
อยากอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นข้อเสียหนึ่งข้อแล้วสองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสองคนเกิดแบบ เลิกรักกันแล้วนะคะ สมมติทำไปสามปีเกิดอยากเลิกลากันอย่างเงี้ยค่ะ คนที่มาอยู่ที่นี่แล้วยังไม่มี skill นะคะ คือไม่มีบันทึกว่า มามาเรียนหรือมาทำอะไรที่นี่มาทำงานเฉยๆก็จะเสียเวลาสามปีไปฟรีๆเพราะว่ามันไม่มีบันทึกในการ ในใน skill ทำงานที่ที่ออสเตรเลียได้นะคะ ก็เปิ้ลก็เลยมองว่าการ การแยกกันจะดีกว่า แต่ก็พูดยากเพราะเปิ้ลกับมิ้งเนี่ยมาเจอกันที่นี่นะคะ แต่เราคุยกันว่าเราจะไม่ติดตามกันเพราะว่า เผื่อเผื่อว่าเราเราเลิกกัน อันนี้เราก็เราก็กลัวกลัวนะคะ ต้องกลัวไว้ก่อนนะหนึ่งก็กลัวเลิกกันสองก็คือ อย่างที่บอกว่าถ้าถ้าสมมุติว่าอย่างวิชาที่เปิ้ลเรียนอะ ตอนนั้นมันยัง apply ได้อยู่ก็คือ duty manager ถ้าเปิ้ลได้ได้สปอนเซอร์ก่อน เปิ้ลก็สามารถทำเรื่องได้ก่อน หรือถ้าเกิดเขาได้สปอนเซอร์ก่อนเขาก็สามารถทำเรื่องได้ก่อน แล้วถ้าเกิดจนถึงสุดท้ายแล้วเรายังอยากอยู่ด้วยกันอยู่นะคะ เราก็ค่อย
อืม จด relationship กัน
มาจดติดจดจดติดตามกันนะคะ
อืม
แล้วก็
อืม
ที่สำคัญคืออีกอันนึงก็คือ ถ้าเราต่างคนต่างเรียนนะคะ ในช่วงแรกไฟเรายังแรงอยู่ เพราะว่าสองสี่ปีแรกเนาะ ยังมีไฟอยู่ทำงานกันแบบ ทำงานยังไงคะ
ทำงานเช้าเย็นเช้าเย็น
สี่ปีแรกนี่เราสองคนทำงานเยอะมากนะคะแล้วก็
<chuckles>
เราสามารถทำงานหาเงินส่งตัวเองเรียนได้จนจบเพราะว่าถ้าหลังจากสี่ปีแล้วคุณจะหมดแรงร่างคือยกเว้นหมดแรงคือร่างกายมันเหมือนแบบ มันใช้งานหนักไปแล้วสี่ปีนะคะแล้วคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่อยากทำงานแบบนี้อีกแล้วแล้วก็อยากจะกลับบ้านนะคะแต่ว่าพอเราอยู่ที่นี่ไปนานแบบสี่ปีห้าปีหกปีเหมือนเราขาดการติดต่อ
อืม
กับเมืองไทยแล้วเนี่ยพอกลับไปเราก็จะใช้ชีวิตที่นั่นยากเหมือนกันนะคะถ้าเกิดเราไม่ได้วางแผนไว้ตั้งแต่แรกมันจะลำบากนะคะพวกเปิ้ลก็เลยมองว่างั้นเราไม่ตามกันดีกว่า แล้วก็พอเราเรียนจบปุ๊บเราก็ต่างมีเงินเดือนดีทั้งคู่แล้วเราก็มาอยู่ด้วยกัน
อืม
ง่ายกว่าค่ะเพื่อความมั่นใจ
อืม
ทุกๆเรื่องด้วยนะอันนี้เป็น
อืม
คำแนะนำของเราสองคนแต่ว่าถ้าใครอยากจะติดตามกันก็ไม่ผิดนะคะก็ก็ทำได้เหมือนกัน
อืม
อ่ะ
อืม
งั้นวันนี้ก็คือทุกข้อที่เราตอบกันไปหมดแล้วนะคะก็อาจจะดูง่วงๆหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วนะคะก็ลากมิงกี้มามาทำคลิปด้วยกันนะคะก็ยังไงถ้าใครอยากถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้นี้นะคะเปิ้ลจะมาตอบให้นะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามกันไปแล้วบ๊ายบาย
อืม บ๊ายบาย